สวัสดีครับพบกับผมหมอยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในทุกคำคอมเมนต์นะครับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่วนคนผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ The Hermit เช้าวันอาทิตย์วันนี้การงานก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เป็นแบบนิ่งๆเรียบๆไปเรื่อยๆ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ให้การสนับสนุนให้แนวทางที่ดีให้การงานนั้นเกิดความสำเร็จได้ดีนะครับ Three of Cups สามถ้วยผลงานเกิดความสำเร็จได้ด้วยดีด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับหรือหุ้นส่วนที่ดีนั่นเอง The Empress งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอาหารเครื่องดื่มการค้าขายเครื่องอุปโภคบริโภคหรือจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับผู้หญิง หรือจะเป็นงานด้านการเกษตรต่างๆนะครับก็เป็นธุรกิจที่มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองได้ด้วยดี การงานก็มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับเจ้าของธุรกิจอาจจะมีการขยับขยายเพิ่มสาขาส่วนลูกจ้างก็จะได้รับการเพิ่มขึ้น เงินเดือนมีการเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเงินผลงานที่สำเร็จรุ่งเรืองการเงินก็ดีมีความมั่นคงเป็นอย่างดีนะครับการเงินมีความคล่องตัวที่ดีจากผลการประกอบการที่ดีก็ทำให้เงินนั้นมีไหลเวียนเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายในการใช้จ่ายในการเข้าร่วมงานสังสรรค์ และก็ภาระที่จะต้องจ่ายอื่นๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้จ่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นการใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือฟุ่มเฟือยแต่รังอาแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นการรู้จักใช้จ่ายแบบเพียงพอนะครับ ในเรื่องของความรักคนที่โสดนะครับก็ยังพบคู่ยากแต่ถ้าหากว่าวันนี้ได้พบเจอใครสักคนหนึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดี ที่ได้พบเจอคนที่ถูกใจที่สามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นคู่ครองที่ดีได้ ซึ่งการได้พบเจอกัน ในวันนี้ก็อาจจะเพื่อนเป็นผู้ที่ชักนำพามาให้ได้พบเจอกันนะครับ คนที่มีคู่ ก็มีความรักที่สดชื่นสมหวังเข้าอกเข้าใจในความรักความสัมพันธ์กันดี วันนี้ก็ มีความสามารถในการพัฒนาความรักนั้น ให้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับบางคู่ก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีบุตรด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีสุขภาพที่แข็งแรงการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ การงานที่ได้รับการวางแผนที่ดี มีการคิดอย่างรัดกุมนะครับมีความรอบคอบ การที่จะลงทุนกับงานใหม่ๆหรือว่า ได้คิด คาดหวังเอาไว้ ก็จะมีความมั่นคงได้ดีในอนาคตนะครับการค้าการขายในวันนี้ก็สามารถที่จะเก็งกำไรได้ดีไม่ว่าจะเป็นการค้าขายที่ดินในเรื่องของทองเพชรหรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือบ้านคอนโดหรือของแบรนด์เนมต่างๆนะครับ The Sun สิ่งดีๆเข้ามาในวันนี้ก็ทำให้ชื่นอกชื่นใจทำให้ชีวิตนั้นมีความสดใส ทำให้มีชื่อเสียงก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับก็ได้รับการสนับสนุนเป็นที่ชื่นชอบของสังคม ชีวิตก็มีความมั่งคั่งขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ Ten of Cups สิบถ้วย แม้งานที่ทำร่วมกับครอบครัวก็ตามนะครับหรืองานที่ทำอยู่กับบ้าน ก็มีความราบรื่นด้วยดีแม้งานนั้นจะไม่โดดเด่นมากนักนะครับแต่ก็มีความอบอุ่นมีความกลมเกลียวกันดี ในเรื่องของการเงิน การเงินมีการพัฒนาดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเงินหลั่งไหลเข้ามาจากผลของงานและก็บางคนนั้นอาจจะ ได้รับเรื่องโชคลาภเงินก้อนใหญ่ที่มีเข้ามาให้ชื่นใจนะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งนะครับคนที่ถูกอกถูกใจ ที่สามารถเป็นคนที่เหมาะสมที่จะพัฒนาให้เป็นแฟนได้ในอนาคตนะครับ คนที่มีคู่ก็มีความรักที่สดใสมีความสุขเป็นวันที่มีการพัฒนาความรักนั้นให้ดียิ่งขึ้นบางคู่ ที่มีปัญหากันนะครับก็จะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกันพัฒนาให้เป็นรักที่ดีบางคู่ก็จะมีข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์ได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันอังคาร Nine of Cups เก้าถ้วย วันนี้จะสนใจอยู่กับเรื่องเงินเงินเสียมากกว่านะครับมากกว่าเรื่องงาน จึงไม่ค่อยที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่บางคนก็อาจจะมีการหลงหลงลืมลืมในเรื่องของการงานไปบ้างนะครับแต่ก็ได้รับการสนับสนุนที่ดี มีโอกาสได้รับความสำเร็จได้ด้วยดีอยู่นะครับ The Lovers บางคนวันนี้ก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องเลือกทำระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ บางคนนั้นก็ รู้สึกชอบและก็รักทั้งหมดก็มีการตัดสินใจที่จะทำควบคู่กันไปพร้อมๆกันก็สามารถทำได้ด้วยดีนะครับ The Star งานที่เคยซบเซาเงียบเหงา ก็จะได้รับการปรับปรุงพัฒนาขึ้น ให้กลับฟื้นคืนตัวมาเป็นที่นิยมชมชอบและก็เป็นที่รู้จักเป็นที่โดดเด่นขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมีการตระเตรียมมีการวางแผนงานที่ดีกว่าเดิมก็ ให้มีความเหมาะสมมากกว่าเดิมมากกว่าเก่าก็ทำให้โดดเด่นขึ้นมาใหม่นะครับ ในเรื่องของการเงิน การเงินก็มีความคล่องตัวดีมีรายรับเข้ามาหลายๆช่องทาง แต่รายจ่ายนั้นก็มีอยู่มากเช่นกันนะครับที่อาจจะใช้จ่ายกับการกินการดื่มของตัวเองและก็การเลี้ยงดูผู้อื่น และก็อาจจะมีการจ่ายเงินก้อนที่อาจจะเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย มีการจ่ายเป็นก้อนด้วยก็มีได้นะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการรักสันโดษอยากอยู่ลำพังไม่อยากวุ่นวายกับผู้ใดนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ใช้เวลาเยียวยาหัวใจ บางคนก็มีคนเข้ามาจีบก็ทำให้รู้สึกดีแต่อาจจะเป็น รักที่เป็นตัวเลือกก็ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ อาจจะมีความ อาจจะมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเอง ที่มีคู่ก็ดูเหมือนว่ามีความอยู่ห่างกันนะครับแม้ว่าจะเป็นคู่รักกันก็ตาม แต่ความสัมพันธ์วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะห่างเหินนะครับ ก็ขอให้ชาววันอังคารมีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดี การเงินดีมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ Six of Swords หกดาบ อุปสรรคต่างๆของชาววันพุธนะครับในเรื่องของการงานก็กำลังคลี่คลายออกไป อะไรๆที่เคยหนักอกหนักใจนะครับก็กำลังจะหมดสิ้นลง The The Hangman นะครับ การที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากมายในการที่จะประคับประคองให้การงานที่ทำอยู่นั้น ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งสร้างความอึดอัดให้มากพอสมควร จะมีการ หาแนวทางในการที่จะมองหาแนวใหม่ๆ เพื่อที่จะกำจัดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้การงานนั้นเกิดความคล่องตัวและก็สามารถที่จะทำต่อไปได้ด้วยดีนะครับ Four of Wands สี่ไม้เท้า งานก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นมีความมั่นคงที่ดี บางคนนั้นอาจจะมีกิจการเล็กๆของตัวเองเกิดขึ้นนะครับที่จะมีโอกาสเติบโตที่จะก้าวหน้าได้ดีในอนาคตนะครับในเรื่องของการเงินนั้น บางคนก็จะมีการรอรับเงินที่ อาจจะมีเข้ามาแต่ก็มีการ เลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงยืดเยื้อออกไปนะครับที่ทำให้ ชาววันพุธนั้นต้องทนรอต่อไป ใครที่วันนี้มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือช่วยคลี่คลาย ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องของความรัก ที่เคยอยู่แบบทนทุกข์อยู่แบบทรมาน สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายก็กำลังคลี่คลายออกไปนะครับชีวิตรักก็จะกลับมาสดใสมีความสุขมีความอบอุ่น ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ความรักความสัมพันธ์ในความรักนั้นก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ก็ขอให้ชาววันพุธนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดี มีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ Six of Pentacles หกเหรียญ งานที่มีการรู้จักกระจายให้เกิดความเหมาะสม งานไม่ไปกองอยู่ ที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ที่ไปจุกอยู่มากเกินไปก็อาจจะ ทำให้งานนั้น ไม่รื่นไหลนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการกระจายที่ดี ก็สามารถทำให้งานนั้นรื่นไหลได้ด้วยดี ดำเนินไปได้ดีอย่างเหมาะสมเกิดขึ้นนะครับ Knight of Swords อัศวินถือดาบ อุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขเร่งด่วน ก็ต้องใช้ความคิดไตร่ตรองนะครับ พินิจพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน แต่ถ้าเรารีบร้อนเกินไป ขาดการจุกคิดบางทีก็อาจจะทำให้ปัญหานั้น ยิ่งมีมากขึ้นก็ได้นะครับ จึงต้องใจเย็นเย็นไว้บ้างนะครับ ในการที่แก้ไขปัญหา และก็มีความรอบคอบ แต่ก็ให้เกิดความรวดเร็วฉับไวนะครับ ให้มีความรอบคอบไว้ก่อน Page of Swords เด็กถือดาบ อารมณ์ที่หงุดหงิดในการทำงานหรือว่ามีความกังวลใจเกิดขึ้น ที่อะไรอะไรบางทีนั้นก็ไม่ได้ดังใจหวังนะครับ ก็อาจจะทำให้มีการเสียอารมณ์ ถ้าหากว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียให้เกิดขึ้นกับการงานได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นรายจ่ายที่มีพุ่งตัวรออยู่นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องพยายามในการที่จะทำงานอย่างหนัก และก็ต้องเหน็ดเหนื่อยมากนะครับ ที่จะให้ได้เงินมา ในการที่จะ ได้เงินมาใช้ให้เกิดความคล่องตัวในทางการเงินในการที่จะชำระกับรายจ่ายที่รออยู่นะครับ ซึ่งวันนี้ ก็ต้องควบคุมรายจ่ายให้มากนะครับ วันนี้สถานการณ์การเงินนั้น บางทีอยู่ในช่วงคับขัน บางคนนั้น บุตรหลานบริวารอาจจะทำให้มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ วันนี้จึงทำให้เกิดความคิดกังวลใจ อยู่กับรายรับและก็รายจ่ายที่อาจจะไม่ลงตัวนะครับ ในเรื่องของความรักบางคนนั้นก็อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้น อาจจะถูกหมดรักหรือเปล่า ก็ทำให้เกิดความคิดกังวลขึ้นอยู่ในใจนะครับบางคู่ก็จะมีการถกเถียงกันมีการหงุดหงิดใส่กัน ก็ทำให้รักนั้นไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ ส่วนคนที่โสดสถานการณ์นั้นก็ไม่ค่อยเป็นใจนักในเรื่องของความรักนะครับ ก็ขอชาววันพฤหัสบดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ Ten of Pentacles สิบเหรียญ การงานที่รุ่งเรือง จะทำอะไรในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับงานมีความราบรื่นไร้อุปสรรคปัญหา บางคนก็อาจจะได้ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นก็ได้นะครับ King of Wands ราชาถือไม้เท้า เป็นผู้ทำงานเก่งมีความสามารถ ความรับผิดชอบสูงนะครับจึงถูกมอบหมายงานที่ใหญ่งานที่สำคัญสำคัญให้เป็นผู้ดูแล และก็ทำได้ด้วยดีมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับ Three of Pentacles สามเหรียญก็จะมีการปรึกษาเจรจาในการค้าทำธุรกิจพาณิชย์ร่วมกันนะครับการเจรจา เป็นนายหน้าก็มีเกิดขึ้นหรือการค้าขายก็มีความรุ่งเรืองดีนะครับก็มีลูกค้ามากมายเข้ามาช่วยกันอุดหนุนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ในเรื่องการเงินก็มีเงินเข้ามาบางคนก็ได้รับเงินแบบฟลุกๆเกิดขึ้น หรือบางคนนั้นอาจจะได้รับเงินค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น พ่อค้าแม่ค้าก็จะได้รับเงินหมุนเวียนเข้ามา ก็ ทำให้ มีเงินเข้ามาคล่องมือ มากมายกว่าปกตินะครับการเงินวันนี้ก็มีความมั่นคงดีมีรายรับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ส่วน ใครถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ในเรื่องของความรักนั้นคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะครับถูกสเปคแต่ก็ให้ระวังในเรื่องของ การที่อาจจะ พบเจอกับคนที่เขามีเจ้าของหรือว่ามีครอบครัวแล้วก็ได้นะครับก็ขอให้ดู กันดีๆก่อนที่จะตกลงปลงใจมอบใจรักกับใครนะครับ ส่วนคนที่มีคู่ชีวิตครอบครัวก็มีความสุขสมบูรณ์ดี แต่บางคนก็อาจจะทุ่มเทกับการทำงานมากก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะครับก็ทำให้ความรักนั้นความสุขลดทอนลงไปบ้าง ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ Three of Wands สามไม้เท้า วันนี้ก็จะมี เกี่ยวกับ การวางแผนธุรกิจในการที่จะขยายงานหรือก็หรือจะมีการลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าอาจจะมีผู้สนับสนุนส่งเสริมธุรกิจ มีการรอข้อความในการที่จะประสานงานเข้ามานะครับหรือวันนี้ก็จะมีการออกสังคม เพื่อที่จะพบปะพูดคุยกับผู้คนในเรื่องของธุรกิจ กับหลายๆฝ่ายนะครับ King of Cups ราชาถือถ้วย การงานนั้นมีความราบรื่นทำงานดีแบบไปเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่ได้พุ่งทะยานนักนะครับการงานก็จะค่อยเป็นค่อยไป งาน ที่ตนเองชอบงานที่ตนเองรัก ถ้างานมีปัญหา ใดๆขึ้นมาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีนะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วยข่าวดีๆในเรื่องของการงาน มีสิ่งใหม่ๆให้เริ่มต้นทำนะครับทำแล้วก็มีความสุขกายสุขใจกับสิ่งที่ได้ทำ จะมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆพร้อมที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับชีวิตในอนาคตได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการเงินก็มีเงินใช้จ่ายไม่มีความขัดสนไม่มีความขาดแคลนแต่อย่างใดมีเงินเข้ามาจากการใช้วาจาที่สามารถสร้างรายได้ให้มีรายรับที่ดีนะครับ บางคนนั้นก็อาจจะได้รับบ้านได้รถ ระวังอาจจะมีคนที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ด้วยที่เป็นผู้ที่ใจดีมีเมตตานะครับแต่ก็ดู ให้ดีนะครับว่าการช่วยเหลือแล้วนั้น จะทำให้ตนเองเดือดร้อนหรือเปล่านะครับก็ไตร่ตรองกันดีๆในเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะได้พบเจอรักที่ดีๆเกิดขึ้นและก็อาจจะพบเจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะครับหรือบางทีก็อาจจะพบเจอกับ คนที่เขามีเจ้าของหรืออาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ก็ขอให้เช็คดูกันดีๆก่อนที่จะมอบใจรักนะครับ คนที่มีคู่แล้วก็มีความ รักมีความเห็นอกเห็นใจกันเป็นอย่างดี ก็มีความเอื้ออาทรต่อกัน และก็อาจจะมีข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีบุตรด้วยกันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดี มีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ การพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ หก มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะครับก็ได้ครบทั้งเจ็ดวันเกิดแล้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ